บทที่ 19 เชื่อมโยงเหนี่ยวนำ นี่คือกลไกที่ทำให้โลกของเธอหมุนไงล่ะ นี่คือกระแสของวัตถุที่กำลังหมุนวนด้วยความเร็วสูง แรงเหวี่ยงของมันจะทำให้เกิดการเหนี่ยวนำ ให้โลกเกิดการหมุนรอบตัวเอง และเกิดการเคลื่อนที่ พร้อมกับทำให้เกิดสนามแม่เหล็กที่ห่อหุ้มโลกเอาไว้ และเป็นสนามแม่เหล็กที่เชื่อมโยง เป็นระบบสุริยะจักรวาล เชื่อมโยงเป็นระบบกาแล็กซี่ทางช้างเผือก และสุดท้ายก็เชื่อมโยงเป็นระบบเอกภพ เขาตอบ อย่างไรนะ เหนี่ยวนำเหนี่ยวนำอะไร เชื่อมโยงเชื่อมโยงอย่างไร ผมถาม เธอลองนึกภาพอย่างนี้นะ สมมุติว่าเธอถือลูกบอลไว้ในมือลูกหนึ่ง ถ้าลูกบอลนั้นมีของเหลวบรรจุอยู่ข้างในจำนวนหนึ่ง แล้วเธอก็จับมันเหวี่ยงเป็นวงกลม ให้ของเหลวภาย